สวัสดีครับท่านสมาชิกวันนี้ ดูเช่นครับก่อนนำท่านสมาชิกมาชมการแข่งขันฟุตบอลเมืองไทยลีกนะครับหรือฟุตบอลที่สองของไทยนะครับวันนี้ไปกันที่นครศรีธรรมราชครับที่สนามชาติการนะครับชมเกมสนุกเลยครับวันนี้นครศรียูไนเต็ดครับจะเปิดบ้าน รับการมาเยือนของชลบุรีนะครับ วันนี้มีคุณสมยศนะครับและผมนพนันท์ครับทำหน้าที่ผู้บรรยายครับ มาดูลูกเตะมุมครับเปิดเข้ามาคราวนี้ดีดเข้ามาเอาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสกัดบอลไม่โดนออก
โอ้โห
ยังเคลียร์ได้ครับซ้ำอีกทีหนึ่งยังติดบล็อกโอ้โห
ไปก่อนดูลูกเตะมุมลูกนี้ก่อนครับดูครับบอลกุกขิกเรารับกระชอกแล้วเตะอัดรณยศไป โดนผู้เล่นฝั่งเดียวกันเองครับแต่ว่าจังหวะยิงซ้ำของวันเดเลเองก็ยังติดบล็อกออกมาได้นะครับ
หมุนการได้ดีครับสกอร์ ครับเปิดยาวเข้ามาลูกนี้เอ้าเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับโอ้โห ลูกซอยเข้ามาของอดิศักดิ์เสนสมเอียดครับกัปตันทีมครับโขกทำประตูขึ้นนำนะครับให้กับนครศรีโอ้โห
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับดูอีกครั้งครับเคนโตะนากาซากิเปิดฟรีคิกนี่ครับแล้วเนี่ยไปรอบอลนะครับแต่ว่านี่วิ่งมาแล้วก็โหม่งเลยครับเป็นประตูขึ้นนำของนครศรีครับนาทียี่สิบห้าครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากอดิศักดิ์เสนสมเอียด
การพาชลบุรี ทีมในตำนานเหมือนกัน
ใช่
เพื่อที่จะขึ้นชั้นได้ลุยต่อส้นมาสวยมากหลุดมาเลนยายิงเข้าไปเรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห แม่ต้องชมเลยจังหวะที่ตอกส้นลูกนี้ของทางนางกาซากิตอกส้นได้สวยมากครับ
โอ้โหเป็นประตูที่สามของโรดิโกมารันยาวครับนาทีที่สี่สิบสามครับดูครับบอลยาวมาลูกนี้ครับ แล้วเกี่ยวบอลไปได้ครับไปล้ำหน้าครับแล้วตกส้นมาแล้วก็วิ่งมาแปรลูกนี้ครับหนีมือผู้รักษาประตูครับ สองประตูต่อศูนย์ครับนครศรียูไนเต็ดขึ้นนำครับจากโรดิโกมารันยาวนาทีสี่สิบสาม
ประตูตีไข่แตกต้องมาก่อนนะครับชลบุรีจะทำได้ไหม ยกข้างไปแล้วล็อกอีกทีนึงแล้วเปิดไหลมาคราวนี้แตะหาจังหวะยิงลูกนี้เอายิงไม่ดีครับครับไม่มีโอกาสซัดแต่ว่าโอ้โหไปเจอแม่รณพีนะครับที่เข้ามาบล็อกพอดีเลยครับจะ
เอ้า โอ้โห
ยังเก็บได้ครับ สกอร์นาสิต ยสกอร์นาสิตยิงมาติดบล็อกมีตัวเติมครับเติมขึ้นมาแล้วเปิดมาแล้วโอ้โหแต่ว่าลูกนี้ต้องชมเลยครับว่า
อ้าวแล้ว
อ่ะแฮนด์บอลหรือเปล่า
ผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหดูอีกครั้งครับจังหวะยิงนี่ครับ
อือหือ
แฮนด์บอลครับ มาเติมเกมขึ้นมาของกิติพงษ์แสนสนิทเลยครับจะเปิด
แดเลจะยิงตีไข่แตกนะครับไม่มี <laughs> ปัญหาครับแดเรครับอ่าซัดประตูตีไข่แตกนะครับให้กับชลบุรี
ยิงจุดโทษวิ่งเข้ามาแล้วแปรด้วยเท้าขวาเข้ามายิงด้านซ้ายตัวเองครับ ส่วนเกียรติศักดิ์เองก็
เอาละครับมาดูครับลูกนี้หลุนได้ไหมเอาหล่นตกลงพื้นยิงเข้ามาติดซ้ำอีกทีหนึ่งเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสามประตูต่อหนึ่งโอ้โหนี่นะครับ
เรียบร้อย
อืม ไม่ใช่คริสตันแน่นอนครับคนจริง
มุมครับผู้รักษาประตูนพคุณนี่รับหลุดเองครับนี่ครับรับหลุดมาแล้วสุดท้ายมาเข้าทางโอ้โหใครยิงเนี่ยครับธนินนัทก็วิ่งดีใจครับเดี๋ยวต้องดูครับ รับหลุดแล้วยิงติดบล็อกแล้วเท้า
หลายทีมนะครับอย่างอยุธยาอย่างแพร่เนี่ยนะ
ครับ
ยิงเข้ามาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหไล่มาเป็นสองประตูต่อสามครับโอ้ชลบุรีเอาเลยครับนาทีสุดท้ายกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาหรือเปล่าครับโอ้โหลูกยิงของเนี่ยครับอับดุลออตตาร่าครับ
โอ้โห หลอกแล้วปั่นด้วยเท้าซ้ายครับหนีมือกิติศักดิ์พิมพ์โยธาครับบอลตุงตะข่ายเข้าไปครับ ดูครับโยกหลบนะครับ
โอ้ น่าเสียดายจริงๆครับโอ้โห ก็นครศรีครับวันนี้เล่นในบ้านนะครับ คว้าชัยชนะเป็นนัดแรก